นึกถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายาย อากงอาม่าหลับไปตรงนั้น โอเคไหมได้ยินเสียงดังของลุงเคาะปิ้งเนี่ยนอนหลับไป นี่แหละครับมันจะทำให้ตัวเองรู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้นและจะส่งเสริมอาชีพส่งเสริมพละกำลังเรี่ยวแรงอย่างลุงเนี่ยลุงเรี่ยวแรงของลุงไหมเกินกว่า77 ปีแล้วก็ได้สิ่งที่นำเสนอมาในเวลานี้นะครับเพราะฉะนั้นจึงอยากจะให้ฝากด้วยเสียงนะครับเสียงนี้ลุงจะเรียกว่าพระสุรเสียงนะตอนนี้ถ้าบอกว่ามาจาก PE ใช่ไหมครับฟังให้ดีนะครับ มันจะซ่อนซ้อนอยู่นะครับ3 2สิ่งนี้แหละคนรุ่นใหม่จะได้อย่างง่ายดายเพราะคนรุ่นใหม่นั้น มนุษย์โลกใบนี้เกิดหลังวันที่1 มกราคมปี37จะรับสิ่งเหล่านี้ได้ง่ายเพราะว่าตัวเขายังไม่ได้บันทึกอะไรมามาก ในหัวสมองนะ ไม่ได้บันทึกอะไรมามากมายก่ายกองมันก็เลยคลีนเคลียร์ได้โดยง่ายโอเคไหมครับ ส่วนคนเกิดก่อนใกล้จะตายเนี่ยเดี๋ยวก็โคบันทึกมาเต็มกระบุงเกวียนเลยที่หัวสมองก็มีโรคภัยแค่จะไม่เบียดเบียนมากมายมหาศาลเหลือเกินและเหลือเกินครับท่าน ถ้าหากว่าท่านได้ฟังตรงนี้เบื้องหลังเนี่ยให้เข้าใจตามซะมันจะได้เป็นชาติสุดท้าย จะหลับไปอย่างง่ายดายเหลือเกินในการที่จะหมดลมหายใจในเฮือกสุดท้ายพอใจไหมครับคำพูดอย่างนี้ ใครหวังพระเจ้าก็เข้าพระเจ้านี่คือพระเจ้านี่ตัวนี้คือพระเจ้านี่ พระธรรมนี่คือพระเจ้านี่ลุงเนี่ยพูดจังอันเดียวกันนั่นแหละโอเคไหม มันไม่ได้ยากอะไรเลยนะมะเพราะฉะนั้นอย่าไปติดพระเจ้าโดยภาษาของใครก็ไม่รู้ในการพูด ลุงก็เหมือนกันลุงก็จะมาติดภาษาลุงก็เอาสองหารเสมอเสมอใช่ไหมครับ นะ ลุงยินดีอย่างยิ่งสำหรับคนรุ่นใหม่จะเป็นหญิงหรือชายนะครับนะที่รักกับสิ่งเหล่านี้โดยง่ายดายลุงเรียกว่ามนุษย์ 10% ได้ยินเสียงดังกิ้งเนี่ย alert ทันทีโอ้โห เวอร์ไวเพเปลี่ยนแปลงความรู้สึกเปลี่ยนแปลงทันทีใดสิ่งนี้มันมาถึงยุคแล้วนะฮะส่วนคนที่มีอายุมากเกิน 70-80 นี่ยังช้าหน่อยก็ถอยหลังมาหาภาษาลุงดีครับตรงเนี้ยมันไม่ได้ยากเย็นอะไรกันนักกันหนานะครับกลุ่มพระเจ้าก็มาหาในสิ่งที่กำลังเข้าใจเนี่ยเห็นไหม